ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมในค่ำคืนนี้นะครับตอนนี้เวลา 24:20 น.นะครับพบกับพวกเราเรื่องเล่าดึกนี้นะครับกับผมนายธนกร สาคุณผู้สื่อข่าวในค่ำคืนนี้ครับ
ผมนายวิทยวัฒน์ เทศสมุทรครับ
ครับตอนนี้นะครับเราก็มาฟังข่าวด่วนนะครับซึ่งรายงานจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับจุดสำคัญตอนนี้นะครับที่เราต้องเฝ้าระวังและน่าเป็นห่วงอย่างที่สุดนะครับอย่างใกล้ชิดคือบริเวณภาคอีสานตอนบนกับภาคเหนือนะครับที่อยู่ในพื้นที่ลุ่มน้ำโขงซึ่งได้แก่จังหวัดเชียงรายจังหวัดเลยจังหวัดหนองคายจังหวัดบึงกาฬต่อเนื่องไปจนถึงนครพนมมุกดาหารแล้วก็ไล่ไปจนถึงจังหวัดอุบลนะครับแต่ก็ยังมีจุดที่เสียหายแล้วก็ได้รับผลกระทบจากพายุยางินะครับที่เข้ามาสู่ประเทศไทยเราซึ่งน่าเป็นห่วงมากนะครับกับพี่น้องทางภาคเหนือของเราคือพี่น้องชาวจังหวัดเชียงราย ซึ่งตอนนี้นะครับมีผู้รายงานถึงผู้เสียชีวิตในขณะนี้11รายซึ่งก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับทางผู้เสียชีวิตด้วยครับ
ครับ และซึ่งในขณะนี้นะครับในพื้นที่บางส่วนของอำเภอเมืองเชียงราย ได้มีน้ำลดลงอย่างต่อเนื่องนะครับแต่ในบางที่ยังมีระดับน้ำที่ยังคงสูงอยู่ซึ่งอยู่บริเวณใกล้ลุ่มแม่น้ำโขงนี่ครับ
ครับทีมงานเปิดภาพหน่อยเร็วเอาภาพขึ้นให้ท่านผู้ชมดู เอาเปิดแล้ว
ครับครับครับ
ครับ ตอนนี้นะครับก็เรียกได้ว่าเสียหายกันอย่างหนักเลยทีเดียวนะครับกับ ผลกระทบที่ได้รับในครั้งนี้
ก็เรียกได้ว่าเป็นความเสียหายที่หนักหน่วงกันมากเลยทีเดียวนะครับ ทีนี้เรามาฟังเสียงของชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่ประสบภัยกันนะครับ
ครับ
โดยในขณะนี้มีผู้สื่อข่าวของเราคุณธนพัฒน์สมยากรเจริญชัยได้ลงพื้นที่เรียบร้อยนะครับครับเราไปดูกันเลยครับ
สวัสดีครับคุณธนพัฒน์สมยากรเจริญชัยครับ
ไหนอ่ะ
เอาภาพขึ้นเร็วๆสิ
สักครู่ครับ
ไหนอ่ะ
ข่าวด่วนนะเฮ้ย
ใจเย็นครับใจเย็นครับ
ไหนอ่ะ
มาเนี่ยมาสวัสดีครับคุณธนพัฒน์สมยากรเจริญชัยครับ
ครับ
ครับคุณวิทยวัฒน์และคุณธนกรและสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับครับตอนนี้เราอยู่กับพื้นที่ประสบภัยน้ำท่วมอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายครับซึ่งขณะนี้เราได้อยู่กับบริเวณพื้นที่พักพิงผู้อาศัยในอำเภอแม่สายครับโดยขณะนี้ครับในอำเภอแม่สายไม่สามารถเข้าลงพื้นที่ได้ครับเนื่องจากน้ำท่วมสูง2เมตรจึงทำให้พื้นที่ในชุมชนนั้นได้รับผลกระทบเป็นอย่างหนักโดยเฉพาะบ้านคุณลุงท่านหนึ่งครับที่บ้านตัวบ้านของเขานะครับได้พลัดจมน้ำโคลนเป็นระยะเวลา1วันจึงทำให้ลุงเขาครับไม่สามารถมีที่อยู่อาศัยในการดำรงชีพในขณะนี้ได้ครับ ขณะนี้เราได้อยู่กับคุณลุงท่านหนึ่งครับ สวัสดีครับคุณลุงครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับอยากสอบถามว่าคุณลุงรู้มาก่อนไหมครับว่าน้ำมาไวแค่ไหนครับ
โอ้ยลุงก็ไม่รู้หรอก ฝนมันก็ตกมาเรื่อยๆอ่ะ แล้วมันก็แบบว่าน้ำมันก็ไหลมาแรงขึ้นเรื่อยๆแรงขึ้นเรื่อยๆเราก็ไม่คิดว่ามันจะไหลไวขนาดนั้นอ่ะ สุดท้ายมันก็แบบมาไวมากแล้วก็หนีไม่ทัน สุดท้ายก็ท่วมบ้านทั้งหลังไปหมดเลย
แล้วคุณลุงรู้สึกไงบ้างครับ
โอ้ยก็หดหู่อยู่นะ ก็ทั้งชีวิตทำงานทรัพย์สิน เงินทองอะไรต่างๆที่ได้สร้างบ้านหลังนี้ก็ ไม่เหลืออะไรเลยตอนนี้บ้านไปหมดแล้วแต่ว่าก็อาจจะคิดในแง่ดีก็ อาจจะเป็นโอกาสที่ได้บ้านใหม่ก็ได้มั้ง
อืม
ลุงก็จะสู้ต่อไป
ครับแล้วตอนนี้คุณลุงเหลืออะไรบ้างครับ
โอ้โหเหลือ ก็คว้าอย่างแรกเลยคือคว้ารูปนี้ แล้วก็เก็บไปได้แค่นี้แหละ
อืมครับผมพวกเราเป็นกำลังใจให้คุณลุงฝ่าวิกฤตในครั้งนี้ให้ได้นะครับ
ครับผม
ขอขอบคุณมากเลยครับ
ขอบคุณครับ
ครับท่านผู้ชมนี่ก็เป็นจากเสียงจากผู้ประสบภัยอีกท่านนะครับ ที่อยู่ในเหตุการณ์ที่ได้รับผลกระทบอย่างหนักเลยทีเดียว ดูครับท่านผู้ชมดู มวลน้ำมหาศาลมากเลยครับโคลนถล่มบ้าน
ระวังระวัง
คือบ้านหายไปต่อหน้าต่อตาแทบไม่เหลือเลย สงสารมากเลยครับป้า
โอ้ยเนี่ยค่ะ
ใช่ครับ ครับทีนี้เราก็มาฟังผู้ประสบภัยกันอีกท่านดีกว่านะครับ ที่ได้รับผลกระทบเหมือนกันแต่หนักไม่ต่างกันเลย ผู้ประสบภัยท่านนี้นะครับ ยังถูกดินโคลนถล่มซ้ำเติมอีกด้วยครับ เป็นอย่างไรเราไปติดตามรับชมกันฟังนะครับ
ครับตอนนี้อยู่กับสถานการณ์ปัจจุบันที่บ้านคุณลุงอีกท่านหนึ่งครับที่ได้รับผลกระทบเป็นอย่างหนักไม่แพ้กับคุณลุงท่านก่อนหน้านี้ครับโดยที่ภายในตัวบ้านและนอกบ้านครับเต็มไปด้วยโคลนที่ถูกพัดมาจากบริเวณภูเขาครับซึ่งน้ำท่วมในครั้งนี้ครับจึงทำให้บ้านของคุณลุงครับเกิดดินทรุดถล่มลงมาจึงทำให้ของนะครับภายในบ้านไม่สามารถ เก็บออกมาได้จึงเกิดความเสียหายเป็นอย่างหนักครับครับตอนนี้เราก็อยู่กับคุณลุงเจ้าของบ้านครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม ผมลุงโดครับ บันดอน ผู้ประสบภัยในเหตุการณ์ครั้งนี้แหละครับผม
ครับเหตุการณ์ในครั้งนี้มันเกิดจากน้ำมันไหลมาจากป่าใช่ไหมครับจึงทำให้เกิดสถานการณ์แบบนี้ครับ
แม่นแล้วครับ น้ำมันไหลลงมาจากดอยครับ แล้วก็มันมากับโคลนครับ โคลนมันก็ ไหลลงมาเลยครับ ปูดเลยครับ แบบ ลงมาด้วยกันหมดเลยครับผม
แล้วตอนนี้คุณลุงมีแนวคิดหรือว่าแนวทางไงเกี่ยวกับการจัดการแบบนี้ไหมครับ
ผมคิดว่าต้องไถขวางหน้าดินใหม่ครับ แล้วก็ ทำร่องน้ำบนหน้าดินครับ แล้วก็ปรับหน้าดินใหม่ ปลูกหญ้าแฝก หญ้าคาครับ ชะลอน้ำไว้ครับผม
แล้วคุณลุงคิดว่าถ้าสมมุติว่าเราช่วยกันปลูกป่าหรือว่าป่านะครับจะมีส่วนช่วยทางการลดปัญหาเหล่านี้ไหมครับ
เป็นส่วนช่วยอย่างหลายเลยครับ เพราะว่าน้ำมันช่วยชะลอน้ำครับ อุ้มน้ำ แล้วก็ รากของต้นไม้นะครับ มันช่วยยึดหน้าดินไว้ครับผม มันก็เป็นประโยชน์หลายครับ
อืมครับ ทางเราก็ขอขอบคุณลุงมากเลยครับทางเราก็เป็นกำลังใจให้คุณลุงฝ่าวิกฤตครั้งนี้ไปอย่างง่ายดายครับ ครับตอนนี้เราก็อยู่กับสภาพเหตุการณ์ณปัจจุบันและก็ได้ยินเสียงจากชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบครั้งนี้เป็นอย่างหนักซึ่งพวกเราเองก็ภาวนาให้เหตุการณ์ครั้งนี้ผ่านไปด้วยดีเอาใจช่วยคุณลุงให้ผ่านพ้นวิกฤตนี้ได้เป็นอย่างดีครับกับผมธนภัทรสมยาวเจริญชัยรายงานข่าวจากจังหวัดเชียงรายครับ
ครับก็ต้องขอขอบคุณคุณธนพัฒน์ผู้สื่อข่าวในพื้นที่ที่ลงพื้นที่กับเรามาทำข่าวในครั้งนี้ด้วยนะครับ
ก็ขอเป็นกำลังใจให้ชาวไทยในพื้นที่ที่ประสบภัยทุกคนด้วยนะครับ
ครับต้องบอกก่อนนะครับว่าน้ำที่ท่วมในเชียงรายในครั้งนี้และอำเภอแม่สาย มาจากแม่น้ำที่มีต้นกำเนิดจากประเทศเมียนมานะครับคือแม่น้ำกกและแม่น้ำสายนั่นเอง ซึ่งต้องบอกก่อนนะครับว่าแม่น้ำกกมีต้นน้ำอยู่ที่เมืองกกในเขตของเมียนมาและไหลเข้าสู่เมืองไทยที่อำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่ แล้วผ่านอำเภอเมืองเชียงรายและไหล สู่น้ำโขงต่อไปที่อำเภอเชียงแสน ทั้งนี้เองนะครับต้องบอกก่อนนะครับเป็นเพราะหลายปัจจัยมากทั้งการตัดไม้ทำลายป่าในพื้นที่ ในเขตของต้นแม่น้ำนั่นเอง และนอกจากนี้เองนะครับก็เราเองในพื้นที่ของเรายังได้รับผลกระทบจากร่องมรสุมที่พาดผ่านภาคเหนือตอนบนของเรา ทำให้เกิดฝนตกหนักน้ำจากต่างๆในพื้นที่ที่ไหลลงสู่ต้นน้ำนะครับก็คือน้ำจากอำเภอฝางอำเภอแม่อายอำเภอพร้าวจากจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็ลำน้ำต่างๆนะครับไหลลงสู่แม่น้ำกก ประกอบกับระดับของแม่น้ำโขงที่อำเภอเชียงแสนนะครับมีระดับน้ำที่เพิ่มสูงขึ้นจึงทำให้น้ำในระดับน้ำของแม่น้ำกกนะครับเอ่อล้นตลิ่งแล้วก็เพิ่มสูงขึ้นไหลเข้าท่วมตัวเมืองซึ่งตั้งอยู่ใกล้กับพื้นที่แหล่งน้ำแม่น้ำนั่นเองแล้วก็แม่น้ำสายในอำเภอแม่สายก็เช่นเดียวกันครับ รวมถึงสิ่งที่สำคัญนะครับก็คือ เรายังได้รับผลกระทบจากสภาวะโลกเดือด ซึ่งก็มีส่วนเกี่ยวข้องในครั้งนี้อีกด้วยนั่นเองครับนี่ก็จะเป็นแผนผัง มวลน้ำจากในเขตของเมียนมาไหลเข้ามาสู่เชียงใหม่แล้วก็ผ่านเชียงรายแล้วก็ไหลผ่านอำเภอเมืองเชียงรายอำเภอเวียงชัยอำเภอเวียงเชียงรุ้งอำเภอดอยหลวงแล้วก็อำเภอเชียงแสนนะครับตามลำดับแล้วก็ไหลลงสู่ระดับน้ำโขงต่อไป ครับเรียกได้ว่ามีหลายเหตุปัจจัยนะครับซึ่งปัจจัยหลักๆก็จะมาจากมวลน้ำจากพื้นที่ของต้นน้ำนั่นเองครับ
ครับทีนี้เรามาดูวิธีการรับมือและป้องกันในอนาคตกันนะครับ จากสาเหตุที่เล่าไปนะครับ ก็จะเป็นการตัดไม้ทำลายป่าเป็นสาเหตุหลักนะครับคือการที่ตัวเมืองของเราเนี่ยขยายเข้าไปตัดกับพื้นที่ไหลเป็นทางไหลของน้ำนั่นเองนะครับ
ใช่ ใช่ใช่
สำหรับการรับมือนะครับเราจำเป็นต้องจัดการ ร่องทางน้ำไหลให้สะดวกนะครับไม่กีดขวางทางน้ำไหลแล้วก็ไม่ตัดไม้ทำลายป่า
ถูกต้องเลย
บริเวณหน้าดิน ที่มันเกิดดินถล่มครับจะทำให้เกิดอันตรายมากขึ้น
เขาเรียกว่าหน้าอะไรรวมถึงหน้าดินหน้าตลิ่ง
รวมถึง ใช่ครับ
ของเขานั่นเอง
รวมถึงช่วยกันลดการทิ้งขยะลงในลุ่มแม่น้ำนะครับจะทำให้อุดตันแล้วก็ระบายน้ำได้ยากนะครับ เราก็จะมีแอปพลิเคชันมานำเสนอนะครับคือ Flood Hub นะครับ ซึ่งเป็นระบบทำนายน้ำท่วมนะครับ แบบเรียลไทม์ แล้วก็ สามารถทำให้เรารับรู้ล่วง หน้าได้ถึง7วันเลยนะครับ
ประทานโทษนะครับคุณวิทยาวัฒน์ Flood Hub ครับ Flood Hub
เอาไม่ใช่ปลดนะครับ
ไม่ใช่ Flood ครับ Flood Hub นะครับท่านผู้ชมทางบ้าน Flood Hub คือ Google Flood Hub ตอนนี้เขา Google เขาออกแบบมาเพื่อแนะนำว่า ระดับน้ำแจ้งเตือนเขาบอกว่าแจ้งเตือนกันน้ำท่วม Flood Hub นะครับท่านผู้ชมครับ
ขอภาพประกอบเลยครับ
ทีมงานเอาภาพขึ้นหน่อยครับ Flood Hub นี่ Flood Hub นะครับ เอาภาพขึ้นยังครับทีมงาน
แล้วนะครับ
เนี่ยนี่ Flood Hub นะครับ มันเป็นถือว่าอนาคตต่อไปแล้วมันก็เป็นต้องได้ใช้นะครับคุณวิทยาวัฒน์บางทีน้ำมันไหลมาอะไรต่างๆเราก็ได้รู้ว่าเราควรที่จะปลอดภัยรีบเก็บข้าวเก็บของเตรียมตัวจะได้ทัน ดีนะครับล่วงหน้าได้ถึง7วันครับ
7 วัน
ครั้งนี้นะครับก็ขึ้นอยู่กับความร่วมมือร่วมใจของพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับที่จะช่วยกันรักษาป่าธรรมชาติแล้วก็ร่วมมือร่วมใจนะครับป้องกันแล้วก็เตรียมรับมือกับในอนาคตยิ่งทุกวันนี้นะครับสภาวะโลกเดือดมันอะไรก็ไม่รู้นะครับต่างๆไกลตัวมากเลยรุนแรงใช่ครับรุนแรงเราก็ต้อง
รุนแรง
เราแก้ไขอะไรไม่ได้นะครับนอกจากเราต้องรับมือแล้วก็เตรียมตัวอยู่กับมันที่ได้นะครับใช่ไหมครับคุณวิทยวัฒน์
ใช่ครับ
ใช่ครับและในค่ำคืนนี้นะครับก็ผมผู้สื่อข่าวนายธนกรสาคุณ
และผมนายวิทยวัฒน์ เพชรสมุทร
ครับและทีมงานของช่องเรื่องเล่าดึกนี้นะครับขอตัวลากันไปก่อนนะครับพวกเราสองคนก็ขอสวัสดีครับ ต้องไปติดตามนะครับผมว่า ไปนู่นนะครับ